ใช่ในไทยก็แต่ว่าคน
ก็เป็นระบายในไทยไปก่อน อ่ะล่าสุดพี่ก๊อตบอกว่าเริ่มพัฒนามากขึ้นความสัมพันธ์ของเราค่ะ
ก็เหรอคะก็พูดว่าอะไรนะคะ
ก็พูดว่าพัฒนามากขึ้นความสัมพันธ์ครั้งนี้
อ๋อ คือหนูรู้สึกว่าถ้าตัวหนูนะคะ หนูอะปกติถ่ายละครเสร็จปุ๊บแล้วก็จะไม่ได้แบบจะไม่ติดต่ออีกมันก็จะแยกใช่ไหมคะแต่แบบของก๊อตก็น่าจะถือว่า พัฒนามากสุดตั้งแต่แบบเรามีเพื่อนมาเพราะว่าปกติเราจะแบบว่า หนูทำงานแล้วหนูก็จะอยู่คนเดียวหรืออยู่กับครอบครัวอยู่กับผู้จัดการแล้วพอมันผู้จัดการคนเดียวกันมันเลยเหมือนไปไหนแล้วมันยังเจอกันอยู่อะค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าอาจจะแบบ เป็นแบบสนิทมากกว่าคนอื่นค่ะ
มีลุ้นพัฒนามากกว่านี้ไหมคะ
คือ หนู ของหนูนะหนูตอบยากเพราะเอาจริงๆหนูไม่รู้ว่าถ้าคนเรามันแบบ มากกว่านี้แล้วมันจะแบบเป็นยังไงแต่หนูรู้สึกว่าเป็นเพื่อนกันตอนนี้มันดีกว่าเพราะทำงานด้วยแล้วแบบ หนูก็ยังไม่ได้แบบ ยังหนูว่าหนูยังไม่ get ชีวิตขนาดนั้นเราเพิ่งกำลังจะเริ่มที่จะแบบมีเพื่อนพยายามออกมาจาก safe zone ตัวเองเมื่อก่อนเนี่ยจะแบบว่าทำงานแล้วก็อยู่ห้องแล้วก็บินกลับเชียงใหม่ไปเลยอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้ก็พยายามแบบ ออกมากินข้าวกับพี่ๆบ้างคนชวนไปไหนก็พยายามแบบไม่ปฏิเสธมากขึ้นก็เลยคิดว่า ไอ้เรื่องความสัมพันธ์แบบนั้นน่าจะใช้เวลาหน่อยหนูยังแบบหนูอาจจะแบบยัง ไม่รู้ว่าแบบมันจะแบบ ไปทางไหน <laughs> ใช่
คือเรียกว่ายังไม่รีบร้อน
ก็หนูไม่เคยคิดอยากจะมีแฟนอยู่แล้วเลยค่ะหนูแค่รู้สึกว่าถ้าเรารักใครสักคนเราก็แค่แบบแบ่งปันสิ่งดีๆให้ความรักเขาแล้วเราก็เป็นอย่างนี้มาตลอดแต่คนที่เข้าหาเราส่วนใหญ่จะเป็นแบบพี่สาวคนน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอตอนนี้หนูว่าพอมันเริ่มมีแบบ ก็เขาเป็นเด็กผู้ชายคนแรกที่แบบว่ามาแบบจนถึงขั้นเป็นเพื่อนสนิทขนาดนี้ก็เลยคิดว่าแบบ มันเลยเป็นจุดที่แบบว่าทำให้คนชอบแบบถามเรื่องนี้หรือเปล่าคะแต่ตอนนี้ก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ค่ะ
ก๊อตเขาจีบเราหนักไหมคะ
หนูว่าเขาไม่จีบนะคะหนูว่าปกติหรือเปล่า ปกติ
เขามีมาหยอดหยอดอย่างนี้ไหม
เขาคือ หนูก็เคยเห็นเขาสัมภาษณ์ค่ะแต่อยู่กับหนูเขาไม่เคยเขินอะไรอย่างนั้นนะก็เขาปกติมากเลยค่ะแล้วก็แบบ เขาจะชอบแนวแบบคือเขาจะชอบสอนเพราะเขามีแบบเขาเออเขาผ่านประสบการณ์ชีวิตเยอะเขาก็จะพูดพูดสอนสอนมันก็เลยเหมือนสนิทกันแต่ว่าแบบสำหรับหนูหนูว่าเขาก็เป็นเหมือนเพื่อนที่แบบสนิทมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะปรึกษาได้ทุกเรื่อง
เห็นคำสัมภาษณ์เขาแล้วเป็นยังไงบ้าง
หนูว่าเขาอาจจะแบบเขินพี่ว่าพี่ทุกคนแบบดูแบบเหมือนตอนเด็กเราล้อเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยคิดว่าแบบ อ่ะเป็นแบบเป็นคนขี้เขินหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเวลาอยู่กับหนูเขาก็ยังแบบปกติอยู่ค่ะ
แต่เขาก็ดูเขาเขาก็ดูเขาชอบเรา
หรอคะ ชอบแบบไหนอะคะ แบบเพื่อนหรือเปล่า
เอาแบบว่า เขาบอกเขาบอกว่าอยากพัฒนาความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอคะ ก็ อาจจะต้องใช้เวลา <laughs> ไปหน่อยสักพักหนูเขาเข้าใจหนูแหละค่ะหนูว่าแบบหนูยังยังต้องใช้เวลาเรียนรู้ชีวิตไปอีกสักพักหนึ่ง
นี่เขินปะคะเนี่ย
หนูเหรอคะ ไม่ค่ะหนูหนูก็ ไม่รู้ว่าหนูแบบหนูไม่รู้ว่าจะตอบว่าอะไร
ดูหน้าแดงนะคะเนี่ย
จริงเหรอคะ
ไอ้ไม่รีบร้อน
ใช่ค่ะ ยังหนูไม่ได้โฟกัสเรื่องความสัมพันธ์แบบอยู่แล้วเรามีหลายอย่างที่แบบตอนเด็กๆเรามันเราหนูชอบโฟกัสเป็นอย่างๆแล้วตอนนี้หนูรู้สึกว่าเราจริงจังเรื่องทำงานเรื่องถ่ายละครด้วยก็เลย การมีแบบเพื่อนอะไรมันก็แบบดีให้มันเป็นแบบไปอย่างนี้เรื่อยๆก่อนดีกว่าค่ะ
แต่ไม่ถึงขั้นว่าปิดใจแบบว่าไม่อยากมีแฟน
จริงๆตอนเด็กก็เคยคิดค่ะว่าแบบอยากเป็น sister อยากเป็นนู่นนี่แล้วแบบไม่ได้โฟกัสเรื่องนี้เลยแล้วมันไม่มีใครเข้ามาเลยด้วยจริงๆก็เลยแบบเราไม่เคยนึกถึงอะค่ะแต่พอตอนนี้มีเพื่อนเราก็รู้สึกว่าอ่ะเป็นเพื่อนไปก่อนดีกว่าแค่เริ่มมีเพื่อนก็ดีใจแล้วค่ะ
แล้วตอนนี้คือสถานะสถานะคืออะไรคะ
เป็นเพื่อนกันค่ะ
ก็คือสนิทสุด
ก็สนิทสุดเพราะว่า <laughs> ไม่ค่อยมีใครคุยกับหนูเลยค่ะนี่เขาพูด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 อยู่คนเดียวค่ะพูดเขาพูดเก่ง
อ่ะจริงๆทำไม
ติดตามข่าวบันเทิง ที่ nine entertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ